ไอสัตว์ลงมาซัดตามจังหวะ uppercut flow ประดับเพกษัตริย์ให้แมงวันที่ลุมตอม Book to the cloud ได้ซึ่งความสุขสกาว drop the fire on the chart ลงมาซา metronome แรปกูไม่มีคำหวานคำสร้อยกูแรปให้คนจำจากคำจากถ้อยกูไม่สนตลาดใครจะทำจะค่อยมึงร้องได้แค่เพลงในตลาดเพราะว่าปากมึงห้อยกูแม่งพูดไม่จำแต่กูทำกะลิตกูแม่งเรียนคำนวณแต่ไม่เก่งคณิตกูไม่รู้ว่า
ไอ้เหี้ย
exponential หรือ logarithm เอาไว้ด่าไอ้เหี้ย snitch กูก็เป็นเด็กเปรตแต่เกรดสึกดีไม่เหมือนไอ้ควายเด่นคนชั้นชนอัปปีพุทธศาสนาสอนให้ประพฤติตนมึงท่าสับปะดนกูราชวงศ์จักรีถ้าจะมากระทืบกูให้มาดักตามโลไม่ใช่พูดอย่างเดียวเอาแต่สักคำโวแรปกู no ego มึงจะได้ฟังถนัดฝากที่หน้ามึงสมัครให้มันขยับตาม flow แกงพวกมึงเจ็บปวดเลยมาสวดทางเหี้ย flow พวกมึงเหี้ยจริงจนเลี่ยดินต่ำเตี้ยเห็นว่ากูรุ่งเรืองสันดานปากเลยเสียและคำกูด่าตะกวดเป็นจรวดทางเรียบไก่มันจริงด้วยเพลงได้แบบว่า no degree ที่กูฟังและจำให้ได้มึงต้องฟังดีๆใช่แรปมึงยิงสมองแต่ว่าไม่หลุดมึงดูกันเองกูสุดไม่สุดไม่ได้ใช่พระหรือว่าตะกรุดจนกว่าจะ new EP flow กูดังมึงเลยเกลียตายห่าหนักกว่ามึงกูผ่านมาแล้วทั้งคนเหยียดคนด่าทำสิ่งที่กูชอบกับลมปากพวกมึงกูให้คิดคำนึงอะไรมาสำคัญกว่าว่าไอ้เหี้ย How can I be homophobic? อีเหี้ยนี่ fake Hitman is the top trying to see a man topless even the อีเหี้ยนี่คนธรรมดาไม่มีคาถาให้ร่ายกับปาฏิหาริย์มึงมาขอโทษกูคงจะไม่รับไหว้ตำราและบทชีวิตมึงคงไม่แพ้พิษงูถ้าเกิดมึงไม่ได้แซะกูมึงคงอยู่ไม่ได้กูคืนคำที่ชมเดี๋ยวกูก็ลืมละถ้ามันเสียเวลามึงจะมาทำไมวะถ้าเป็นแงะมองกูแล้วก็มุดลงรูไม่มีเชิดให้ชูเสือกดูเป็นระยะโมแล้วพร้อมแม็กเล็งที่กลางกระบาลกูโหยหาเสรีแต่ไม่ใช่จันทาน
เฟก
track นี้ไฟไหม้เพราะกูเป็นคนจุดอัคคีปักหมุดอยู่ที่สมุทรปราการเมื่อวานตัวปลอมแม่งเห่าเต็มกูเป็นคนสอนให้เห่าเป็นเลยไม่ได้พักสมองมีทั้งจองและหองหักหลังคนที่สองพยองคือน้องคู่แรกก่อนแบ่งเจนมีทั้งกลิ่นเหม็นและกลิ่นเค็มติดสนิทกูและค่อยๆเล็มสมองเลยไม่เต็มและทำให้ฉันรักใครไม่เป็น เหี้ยเด็กดอก สัตว์